อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากมีรายได้จาก YouTube ต้องเริ่มต้นยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สาม สเต็ปในการเป็นยูทูบเบอร์สร้างรายได้จาก YouTube กันครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปสมัคร Gmail นะฮะ อย่าถามว่าสมัครยังไงนะครับ สามารถไปเปิดดูได้ใน YouTube ได้เลยนะครับ มีสอนไว้เยอะแยะมากมายวิธีการสมัคร Gmail นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเปิดช่องนะครับ ใช้ Gmail ที่เราสมัครไว้นะครับ เปิดช่อง YouTube ของเราขึ้นมา เช่นเดียวกันครับ ใน YouTube มีวิธีการสร้างช่อง YouTube อย่างง่ายๆไว้เยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากที่เราสร้างช่อง YouTube ของเราขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือหรือกล้องวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ หรือทำวิดีโออะไรก็ได้ให้มันเป็นวิดีโอเอาไปลง YouTube ลงช่องของเรานะครับ ที่เราคิดว่าจะมีคนมาดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาดูคลิปวิดีโอในช่องของเราและกดติดตามเรานะครับ จนกระทั่งผู้ติดตามของเราครบ หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็ชั่วโมงในการดูครบ สี่พัน ชั่วโมงนะฮะ หลังจากนั้น YouTube ก็จะมีอีเมลแจ้งเรามาว่าคุณสามารถเข้าร่วมการเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ให้เราไปทำการสมัคร Google AdSense ในขั้นตอนที่สองนะครับ เพื่อที่จะทำการรับเงินจาก YouTube นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เราไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับ ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ แต่ที่ผมใช้ก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ ก็เป็นธนาคารที่ใช้ในการรับเงินจาก Google AdSense นะครับ ซึ่งเป็นเงินเหรียญสหรัฐนะฮะ เปลี่ยนมาเป็นเงินบาทนะครับ เป็นธนาคารบ้านเราเข้าสมุดบัญชี หลังจากนั้นก็เบิกเงินออกมาใช้นะครับ Google ก็จะตัดยอดให้ทุกท่านนะครับ ทุกๆเดือนนะครับ เดือนหนึ่งก็จะตัดยอดทีหนึ่ง จ่ายเงินมาทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการสร้างรายได้จากการทำคลิปวิดีโอใน YouTube ของเราครับ